มาติดตามความเคลื่อนไหวของน้องเมย์ รัชนกอินทนนท์นะคะถึงแม้ว่าเธอจะแพ้ต่อหวังยี่ฮานและตกรอบรองชนะเลิศในการแข่งขัน Super Series Master Final แต่ว่างานโดยรวมของน้องเมย์ก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมนะคะมีลุ้นที่จะคว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่น้องเมย์ รัชนกอินทนนท์แพ้หวังยี่ฮานเป็นครั้งที่ 12 ติดต่อกัน ก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าเพราะสาเหตุอะไรน้องเมย์ถึงแพ้ทางหวังยี่ฮานอยู่เรื่อยๆ ก็คาดว่าปัญหาหลักของน้องเมย์ก็คือเรื่องของพละกำลังค่ะนอกจากนี้เรื่องของปัญหาด้านความมั่นใจก็มีส่วนไม่น้อย เนื่องจากว่าความพ่ายแพ้หนแล้วหนเล่านั่นเองนะคะล่าสุด นอกจากนั้นก็มีเรื่องของ
包括现在正在成比赛的承诺
น้องเมย์ที่ตีเสียเองบ่อยครั้งด้วย ถ้าย้อนกลับไปดูผลงาน 12 ครั้งที่แพ้หวังยี่ฮานติดต่อกันนะคะย้อนไป
一当然还有韩国的太成球效球出边线。
11 สิงหาคม 2011 นะคะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่อังกฤษค่ะซึ่งน้องเมย์ก็แพ้ไป 1-2 เกมนะคะแล้วก็
这样的话呢，拉查诺呢是后来居上，在先输一局的情况之下连扳两局，
รายการสำคัญล่าสุดนะคะ Super Series Master Final นั้นรอบแบ่งกลุ่ม
开出啊这样的胜利，这 个李雪芮
10 ธันวาคมน้องเมย์แพ้หวังยี่ฮานไป 1-2 เกม
马上羽毛球亚锦赛的女单冠军。
แล้วก็ 12 ธันวาคมนะคะรายการเดียวกันเจอกันในรอบรองชนะเลิศน้องเมย์ก็แพ้ไปอีก 2 เกมรวดเลยนะคะ
这场球呢，雪芮呢确实是
แต่แม้การแข่งขันครั้งนี้น้องเมย์จะไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้
在第三局受到了些影响。
ต้องวิเคราะห์ไปถึงผลงานโดยรวมของเธอแล้วนะคะเพราะว่าการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วนะคะทำผลงานสะสมเพิ่มขึ้นด้วยขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 ของโลกแล้วในเวลานี้ ส่วนผลงานในปีนี้ของน้องเมย์เธอคว้าแชมป์ไปได้ 2 รายการก็คือแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียที่จีนและแบดมินตันซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่อินโดนีเซียค่ะ
For delaying the inevitable.
เงินรางวัลของน้องเมย์นะคะในการแข่งขันตลอดทั้งปีนั้นทำไว้ 128,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 4,600,000 บาทด้วยกันก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจสำหรับนักกีฬาที่มีอายุแค่ 20 ปีเท่านั้นค่ะ การแพ้ทางของนักกีฬานั้นเป็นเรื่องอาจจะมองได้ว่าธรรมดาเพราะว่าอย่างฟุตบอล ถ้าเป็นทีมที่แพ้ทางกันอยู่แล้วก็จะเห็นอยู่บ่อยๆแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วนะคะอยู่เป็นมืออันดับที่
ค่ะ
5 ของโลกก็ถือว่าไม่เลวนักแล้วก็จะไปโอลิมปิกได้ก็คือจะต้องติดอันดับ 1 ใน 16 และถ้าเกิดน้องเมย์อยู่ใน1ถึง8ก็จะเป็นมือวางที่จะถูกจัดวางได้ในโอลิมปิกด้วยเพราะฉะนั้นอันดับที่ 5 ของโลกไม่ขี้เหร่นะคะก็ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียว
ค่ะและหลายคนก็คงให้กำลังใจเธออยู่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ